กัยไม่ได้คุยคือหมายถึงว่าคือไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ถึงถ้าถ้าเท่าที่เท่าที่รู้ก็คือไม่ได้ไม่ได้คุยแบบนั้นหมายถึงว่าก็คุยเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้คุยกันอย่างนั้นหรือมีอะไรที่เราไม่รู้หรือเปล่าหรือไม่ได้เล่าก็ไม่รู้แต่ว่าถ้าเกิดว่าก็น่าจะเล่าหมดนะปกติไม่ค่อยเป็นคนปิดเพื่อน แต่ในคอนเสิร์ตก็ดูเขินมากเลยนะไม่รู้ว่าเขยิบไหมหรือเขินซิแคลคไหมโถใครนั่งอยู่ในคอนเสิร์ตเขินกันหมดค่ะเขินทั้งรอเขาถอดเสื้อขนาดแล้วก็ต้องเขินอยู่แล้วแต่พอเขาพูดถึงชื่อก้อยมาหรือเปล่าอย่างเงี้ยหต่ฉันรู้สึกว่าเสียงหวานมากก้อยมาไหมค่ะก็น่ารักเขาก็เสียงหวานอยู่แล้วพี่ไหมค์เขาก็เอ็นดูก้อยไงเขาก็จะแบบอุ้ยมาไมค์แบบเป็นการรีเช็คแต่พาไปกค่สามคนนะเอราหน่าจะน้อยใจใช่ไหมเขาทักตอนแบบใครทายแล้วอะเราก็ เหมือนเขาก็อาจจะแบบว่าเหมือนเขาชวนมาทางก้อยอีกทีด้วยเขาเขาชวนก้อยหรือเปล่าเป็นเขาเรียกว่าอย่างนี้กันเป็นตัวแทนหมู่บ้านอ่าเป็นตัวแทนหมู่บ้านละกันเจอสามคนมีสั่งไหมนี่รู้จักก็ไม่ค่อยชวนเจอโดยตรงอ่ะก็ชวนก็ชวนแต่เป็นว่าถ้าสมมติเหมือนแบบเป็นคนเป็นคนจัดการเป็นคนจัดการเขาเป็นคนอบัตมาให้เราสามคน เราไปเอากันเองนี่แหละแต่ว่ามันถือว่าเขาไม่คนติดต่ออะไรย่งงี้แล้วทำไมเขาถึงไปเข้าทางเราก่อนก่อนที่จะไปหาก้อยดีมฝากชวนก้อยหน่อยนะแมตตี้ฝากชวนก้อยกับดีมด้วยนั่นเาิน่าคิดเหมือนกันไม่เขาก็อาจจะแบบว่าเสิร์ชไอจีแล้วก็รู้สึกว่าเออเหมือนขึ้นชื่อมันขึ้นมาก่อนสุ่ม อาสุ่มสมอะไรกันเขาถามตองคือเขาแบบเขาจิ้งอย่างเงี้ยเราจิ้นมาพอเขาพูดในคอนเสิร์ตล้วก็บบก,ก้อยยิ้มจิงม้ง <นะ S 1> ก็น่ารักดีน่ารักดีแต่ว่าแต่ว่าถ้าเกิดคนจิ้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแต่ว่ามันก็คือเป็นเรื่องของของเขาเขาก็ต้องให้เขาจัดการเองเราแซวเพื่อนออกมาแซวหรอก็นิดหน่อยไม่ได้ไม่ได้เยอะอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงจริมันมันเป็นช่วงที่ก้อยน่าจะแบบเออแฮปปี้ที่จะอยู่คนเดียว ไรเงาเออเหมือนเพิ่งเหมือนเพิ่งเลิกมาไม่นานใช่ไหมก็ปล่อยให้เขาได้ใช้เวลานิดนึงใช่ว่าจะบอกว่าเพื่อนเรอยไรสดอยู่สดอยู่ค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าไมจีบมา ถ้าไหนจีบก็ต้องแล้วแต่เขาว่าเขาจะยังไงด้วยความที่เราสองคนเป็นเพื่อนสนิทเราครับโอเคไหมเออโอเคอยู่แล้วไม่ถึงถ้าเพื่อนมีความรักมันเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วใช่ก็เพื่อนจะมีความสุขเพราะว่าก้อยเขาเป็นคนแบบ drive ด้วยความรักอยู่แล้วไม่ถึงว่าพอมีเวลามีความรักก้อยจะแบบแ c t i ี e มากจะมีความสุขมากในช่วงนั้นตอนนี้อะตอนนี้ก็เหงาเหงาไงมันจะมีความเหงาเหงาบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ในคอนเสิร์ตของรียกชื่อก้อยก้อยยิ้มแบบยิ้มตาตาหยีเลย ก็ใช่ก็เรียกเราก็ต้องเยี้มอยู่แล้วเราเป็นการแบบตอบรับอะไรเลยมันเขินเงี้ยพอเรียกเราต้องแพนมาเขาก็ทําตัวไม่ถูกเขาก็จะเออดิมก็ดูเชียนะตอนนั้นอะตอนนั้นหนอดิมดูเชียไม่ใช่ก็คือดิมแบบว่าเฮ้ยแบบเนี่ยก้อยูืนั่งอยู่ตรงนี้ไงเป็นการบอกว่าก้อยมันใส่หมวกก็เลยบอกว่าก้อยอยู่ตรงนี้ลาทักทายสวัสดีพี่พี่เขาบนเวทีเชื่อเป็นงานนี่เราพีคตดวเองว่าเขาเป็นแฟนจากพี่เชื่อเลยเนี่ยจริงหรอเขา ไม่ได้ไปแฝงกนยังไม่ใช่ยังไม่ใช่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 จริงจรไม่โกหกแต่ถ้าเขาจะจีบกันเราก็สับสนนเพื่อนเราสนับสนุนอยู่แล้วถ้าเกิดว่าเพื่อแบบอยากมีความรักก็เราสนับสนุนอยู่แล้วค่ะอืมแ่ความรักคู่เราล่ะเขามีบ้านแล้วเราอยังไรบ้างค่ะอเราอยากมีบ้านไหมอ่ะไม่ๆเเขามีบ้านแล้วเราเออมันจะคืบหน้าไปยังไงบ้างเออมันจะคืบหน้าไปยังไงวะก็เรื่อยๆดีกว่ามันเป็นคิดคิดว่า แฮปปี้นะคะตอนนี้เออก็รู้สึกว่าเป็นการขึ้นละกันพัฒนาไปเรื่อยๆค่ะหลายคนเขาก็รอเกิดเลยสตีฟเกิดรอว่าอะไรคะถึงจุดนั้นเมื่อไหร่จะถามว่าแต่งงานใช่ไหมไปถามเขาเออถามเขาดีกว่าเขาเป็นฝ่ายชายใช่เขาเป็นฝ่ายให้เขาพูดดีกว่าเอันที่ในมุมมองเราเห็นสตีฟกำลังจะแต่งงานแล้วเราด้วยความที่สุดผู้เราก็อยู่คู่กันอยู่ดูกันว่ามันลงตัวทุกอย่างอุย คือคือถ้าถามดีแบบแล้วดิไม่มีฟิลเตอร์อีกคือเราเป็นคนที่แบบว่าคือดิเป็นคนแบบอยากมีลูกอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะดิอยากแต่งงานอยู่แล้วไงเ,<อ>เออเออเราไม่มีปัญหาอะไรก็แปลว่าจริงจริงคือเราพร้อมแต่ว่าแค่รคอคือคืออย่างอย่าว่ารออะไรรู้สึกว่าเหมือนเราก็คงรอให้ถึงเวลาที่มันมันใช่จริงๆมันเหมาะจริงๆด้วยกันดีกว่าไม่ใช่แค่เรารอคนเดียวแต่ว่าเราก็คือ รอไปด้วยกันอ่ะรอไปด้วยกันมีการมีลูกตอนยังสาวร้โอเคแค่ไหนแฮปปี้มากอยากมีลูกตอนยังแบบเด็กอยู่ยังสาวอยู่อเอออะไรที่รู้สึกว่าอันนี้เป็นสิ่งที่แบบเหมือนเป็นแบบสิ่งที่อยากมันต้องนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่ไม่ได้จําเป็นว่าต้องมีเท่านั้นนะต้องเด็กเท่านั้นต้องมีอะไรเงี้ยไม่จาเป็นแต่ว่าแค่มันเป็นสิ่งที่เราแบบอยากแต่ว่าถ้ามันไม่เกิดขึ้นมันก็คือไม่เกิดขึ้นอะไรที่มันเป็นมุมนมนนี่รู้สึกว่าอยากมีเราดีวชอบเด็กมากราก เป็นสิ่งที่ทำให้มีความสุขละกันเออเป็นเป็นโกในชีวิตยอย่างหนึง่งที่แบบมีครอบครัวมีลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วความคิดนี้มันได้ส่งไปถึงคนอ,อ,อื่<ห>นยังรับทราบรับทราบแล้วแปลงไปกี่ทุเรียดยังไงไม่เราไม่ได้บอกเขาว่าเอ,อ้ยเราอยากอะไรอย่างเงี้ยไม่เข้ามาถึงว่าปกติถ้าเป็นเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเขนาน่าจะเป็นคนหลีดมากกว่าเออเขาเป็นคนหลีดมากกว่าเราก็จะแบบตามๆอะไรอย่างเงี้ยไปใช่เขาเป็นคนค่อนข้าง plan ค่ะายถึงว่าชีวิตเขาค่อนข้าง เขาอยากมีเขาอยากมีเขาก็มีเขาก็ไม่ได้เรียกว่ามีข้อโต้แย้งใดๆในการมีมีลูกตอนเด็กไม่มีไม่มีค่ะก็คือตั้งเป้าว่าตั้งธงเลยว่าถ้าแต่งคู่ก็คือคิดว่านะคิดว่าคิดว่าเอออยากมีเร็วๆแต่คือ้ากันถ้ามันไม่นานนะเราข้ามไปเรื่องมีล <like ูกได้ไงเรายังไม่ ถ้าเดี๋ยวแต่งงานก่อนเดี๋ยวขอแต่งงานก่อนเออเราไม่ข้ามไปทางไทยทีละสเต็ปตอนนีคแฮปปี้สุดๆแฮปปี้สุดๆเราอยากมีลูกมากกว่าแต่งงานแล้วกันไม่สิ่เราต้องอยากแต่งงานมากกว่าอยู่แล้วต้องทีละสเต็ปแล้วก็อยากมีแบบงานแต่งงานที่แบบอุ้ยนะนึกออกป่ะที่ผู้หญิงทุกคนแบบอยากมีเจนาตีปีหน้าจะไปปีดีเอ่ยเอ้ยโอเดี๋ยวก่อนยันเขาไม่เอา เอ a ขอบคุณค่ะคุณค่ะขท